ครับน้องชายทั้งสองคนครับผมอ่ะแต่ขอคุยกับโอทอปเอ็นนี่มวยไทยหน่อยน้อง แนะนำตัวอีกทีน้อง
สวัสดีครับผมโอทอปเอ็นนี่มวยไทยครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไฟต์นี้น้อง
ก็ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งสภาพร่างกายเราเป็นไง
เต็มร้อยครับ
น้ำหนักพิกัดไฟต์นี้ชก 141 ปอนด์เป็นไงน้ำหนักนี้น้อง
141ครับ ก็สบายสบาย
เจอกับ ยอดมวยกระดูกแข็งโป๊กอย่างรุ่งกิจวันนี้ครับเราเตรียมอะไรมาสู้กับวันนี้น้อง
ก็เตรียมทุกอย่างครับ
เตรียมทุกอย่าง อาวุธของพี่รุ่งกิจวันนี้ที่น่าจะสร้างความน่ากลัวให้เรามีอาวุธไหนบ้างน้อง
ก็มีเขาดักเขาหน้ามีพี่แกพิ้วครับ ฝีมือพิ้ว
แล้วเราเตรียมอะไรมาบ้างวันนี้
ก็น่าจะกำลังเดินอัดครับ
น่าจะใช้สภาพร่างกายเราเดินอัดนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่น้องปีนี้
ปีนี้17ครับ
40 ปีซ้อมอยู่ที่
เกียรติกำธรครับ
เกียรติกำธรอ่ะโอท็อปพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ที่รอติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ฝากติดตามด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับน้องอ่ะเดี๋ยวครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมต้องหยุดบอลเลยครับ
ไฟต์นี้เจอกับทางด้าน
โอท็อปครับ
โอท็อปเอ็นนี่มวยไทย
ครับ
ฟอร์มหลังนี่ถือว่าแรงเหลือเกิน
ครับ
เป็นไงบ้างน้องการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไฟต์นี้ครับลุงจิต
ก็เตรียมตัวดีอยู่ครับ
ซ้อมมากี่วันได้
2 อาทิตย์กว่าแล้ว
2 อาทิตย์กว่าซ้อมอยู่ที่
อสุรัตน์ครับ
ตอสุรัตน์โอ้ไฟต์นี้เก็บตัวตอสุรัตน์ใช่ไหม
ออาจารย์สุรัตน์
อ๋อสุรัตน์จังหวัดไหนน้อง
อยู่กรุงเทพเหมือนกันครับ
อยู่กรุงเทพเหมือนกัน
อยู่แถวรามคำแหงครับ
รามคำแหงใครเป็นคู่ซ้อมบ้างน้อง
ก็มีคมประตักเพชรบัญชัยอะไรครับในมวยในค่าย
อ๋อ น้ำหนักพิกัดไฟต์นี้ต่อย 141 ปอนด์สบายๆสำหรับเราไหม
41ครับ สบายครับ
ผลงานล่าสุดเราทำผลงานไว้ใคร
แพ้เพชรชัยเมธครับ
เพชรชัยเมธไฟต์นั้นก็พลาดท่าแพ้คะแนนไปเป็นไงฟอร์มหลังๆของเรา
ครับ ยังหาไม่เจอครับ
ยังหาไม่เจอไฟต์นี้เราคิดว่าเราจะกลับมาแจ้งเกิดได้ไหมน้อง
ก็ต้องดูบนเวทีสิ
ต้องดูบนเวที
ก็ไม่ประมาทน้องเขาน้องสด
ไม่ประมาท น้องเขา จุดเด่นเลยว่า น่าจะเป็นสภาพร่างกายนะนอกจากสภาพร่างกายน่าจะมีอะไรอีกคิดว่าน่าจะสร้างความน่ากลัวให้เรา
ก็มี เข่าอะไรแบบนี้
มีเข่าแล้วเราเจ็บ
แต่ไม่ ก็ต้องดูบนเวทีอีกที
ดูจังหวะบนเวทีจริงแล้วเราเตรียมอะไรมาเป็นพิเศษไหมน้องไฟต์นี้
ก็มีศอกมีเข่าแลก มีแข้งซ้ายครับ
น่าจะสนุกบนเวทีวันนี้
ครับ
ชก
สูสี
ที่ใต้ด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงบรรยากาศแวดล้อมคิดว่าเราจะตรงนี้ไหมที่จะสร้างความได้เปรียบให้เรา
น่าจะไม่นะครับก็ต้องดู
น่าจะไม่ ก็ดูจังหวะบนเวทีแล้วนะอยู่ที่
ใช่ครับ
ดวงใครดวงมัน
ครับ
อยู่ที่จังหวะบนเวที
ครับ
ความมั่นใจไฟต์นี้
ก็ 100% ครับ
100% ลุงกิจทำประมาณกี่โลไฟต์นี้
5 โลได้ครับ
5 โล
ครับ
อ่ะลุงกิจสั้นๆทำหนักผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก็ ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้ว
ครับ
โอเคน้องพูดอะไรสั้นๆหน่อยกับแฟนมวยหน่อย
ก็ฝาก FC ทุกคนครับช่วงนี้ช่วยเป็นกำลังใจครับ วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่เหมือนเดิม
แจ้งเกิดได้ไหม
น่าจะแจ้งได้ครับ
โอเคครับน้อง
ครับ
เป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดีครับวันนี้ครับนี่ครับ
ครับ